สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับเป็น Civic FC นะครับ ก็ เริ่มต้นจากชุดหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็นแบตเดิมนะครับแบตเดิมลูกค้าเปลี่ยนมาบ้างแล้วเนาะแต่ก็ยังเป็นไซส์เดิมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอายุแบตมันเยอะละแล้วก็รอให้ลูกค้า เปลี่ยนแบตอีกรอบก็คือขยายใส่ใหญ่ได้เลยนะครับนะฮะก็รถรุ่นนี้มันมีปัญหาเรื่องระบบไฟอยู่แล้วไฟมันชาร์จน้อยๆนะฮะ ก็ปัญหาที่จะแก้ปัญหามันอย่างง่ายสุดก็คือไปเปลี่ยนให้มันเป็นแบตใหญ่เลยครับแอมใหญ่แอมเยอะแล้วก็ ซี ซี เอ เยอะๆก็จะช่วยได้นะครับ ก็จะมีชุดฟิวนะครับฟิวแยกสองตัวแล้วก็มีชุดลงกาวต่างๆก็จะทำให้ครบเลยนะครับ ทำเพิ่มรถรถเก๋งควรจะทำสายกาวจุดลงกาวเพิ่มนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะจุดลงกาวต่างๆมีตัวถังกับเครื่องยนต์ลงเพิ่มนะครับเพราะว่ารถเก๋งเนี่ยอย่างรถรุ่นนี้มันมีสายกาวจากแบตเตอรี่เส้นนี้นะครับเส้นเดียวเองทั้งคันเลยมีแค่นี้เองถ้าถอดอันนี้ออกนี่ดับเลยนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดไฟตับไฟดับเลยนะครับ ก็ควรจะทำเพิ่มแล้วเส้นมันก็เล็กด้วยใช่ไหมเราเดินสายไฟเครื่องเสียงไปเส้นเบิ่มเลยนะ สายกาวที่ลงตัวถังมันก็เส้นเล็กนะครับเราก็ควรจะลงเพิ่มอย่างนี้นะครับ รถเก๋งนะฮะ แล้วก็คันนี้ใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับร่วมกับบลูทูธเสริมนะเพราะว่า รถรุ่นนี้มันไม่มีบลูทูธสำหรับเปิดเพลงมันเป็นบลูทูธสำหรับ บลูทูธสำหรับใช้โทรศัพท์ส่วนเวลาจะฟังเพลงนี้มันบังคับให้เสียบสายนะ เสียบสายเป็น iPhone เนี้ยก็ลูกค้าใช้อยู่แต่มันไม่สะดวกอยากเปิดเพลงนอกนะครับ ก็อันนี้จะมีบลูทูธเสริมตัวหนึ่งแล้วก็ปรีจะติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งนี้ในปรีเจ็ดแบนนะครับ ติดตั้งตรงนี้ต้องเจาะด้านในนะครับไม่ได้ว่าใส่ได้เลยนะครับมันต้องเจาะอันนี้ลูกค้ารับรู้อยู่แล้วเนาะแจ้งลูกค้าไว้แล้วก็จะมีที่วัดโวลต์ให้นะครับวัดโวลต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ วัดโวลต์ก็จะมีให้เกือบทุกคันนะคันนี้ก็ใส่ยากหน่อยเพราะว่าการจะเจาะไอ้รูตรงนี้ได้เนียนๆนี้ต้องรื้อท่อนนี้หมดนะครับรื้อหมดเกลี้ยงเลยถึงถึงจะเอาแผ่นนี้ออกมา เจาะได้นะครับแล้วก็ร้อยสายนะครับ ตู้ก็จะเป็นแอคซาดนะครับ ใหญ่ๆเลยคันนี้ใส่แปดนิ้วเลยนะครับ ก็เป็นลำโพงเฉพาะที่เอากระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับนี่นะครับ กระจกลงได้สุดนะครับ แล้วก็ฝังอยู่ด้านใน วันหลังลูกค้ามีงบมาเพิ่มก็มาเปิดหน้าลำโพงสวยๆได้แต่ตอนนี้ก็เป็นยัดแปดนิ้วไปให้แล้วนะครับก็เป็นชุดกับ อ่า tweeter จานของแอคซาดเป็นชุดเลยนะครับก็ลูกค้าเน้นฟังนอกรถนะครับก็เจาะอยู่ที่ด้านริมเลยก็จะเห็นผลกว่าเนาะ พร้อมที่ว่าที่ไฟรองลำโพงนะครับ ส่วน power amp ฝั่งนี้ก็จะใส่นี่เตี้ยเหมือนเตี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็น power amp ขับ sub กันนี้จะใช้อยู่ที่ สองพัน วัตต์ อาร์ เอม เอส นะครับก็ประมาณนี้นะครับ งานติดตั้งก็จะเป็นเน้นเดิมๆครับก็จะมีแตกต่างอยู่ตรงช่องหลังเนี่ยอันนี้จะเน้นลูกค้าเน้นฟังดังนะครับฟังดังก็ เขาเบาะออกต้องเอาเอาเท้าแขนออกนะครับเพราะว่า ต้องเราต้องใช้ช่องระบายลมขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่เลยเบลอเลยติดนี่นะอันนี้เป็นสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้ว ก็ถ้าเน้นฟังนอกรถก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละครับต้องต้องเอาเท้าแขนเอาเท้าแขนออกถึงจะดีนะครับ แล้วกระจกหลังมันจะได้ไม่สั่นมากนะครับคราวนี้งานติดตั้งก็จะมีเรื่องแดมอ่าแผงหลัง แผงหลังด้านบนแดชบอร์ดนี้นะครับก็รองรับไว้ให้แล้วกันกระพือแต่ถามว่ามันกระพือไหมก็กระพือนะตอนนี้กระพือตรงเรื่องไฟเบรกตรงนู้นนะครับ ก็ ตอนทำเนี่ยก็จะเน้นไม่ให้มัน อ่าให้ให้เบรกมันออกจากตัวรถให้มากที่สุดอ่ะไม่งั้นกระจกรถรุ่นนี้กระจกมันเอียงก็กระจกมันจะลั่นเยอะนะครับ ด้านข้างนี่นะครับมีให้ครบเลย แน่นๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสิบนิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสองก้อนนะครับ ในตู้ band pass นะครับ ก็ตัวเครื่องมือนี้ยังออกออกได้อยู่ปกตินะครับยางลายแล้วก็มีเบนแดมด้านล่างนี่มีให้ครบเลย นี่ยางก็เอาออกได้นะครับ อันนี้ก็งานติดตั้งจะเป็นเดิมๆกินคลีนเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ power amp ก็วางไว้ใต้เบาะทั้งหมดเลยนะครับก็ส่วนตัวขับเบสเนี่ยก็จะมีพัดลมเป่านะฮะส่วนแอมที่เป็นขับเสียงกลางเนี่ยก็จะเป็น class D สี่ channel นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ ด้านคนขับเขาจะเป็นไฟฟ้านะครับมันก็จะเอาแอมตัวใหญ่ไปวางไว้ไม่ได้นะก็ต้องหา power amp ที่มันเหมาะสมกับรถที่ใช้งานด้วยนะครับนะก็ถ้าเป็นพวก เอ บี เนี่ยตัวมันใหญ่มันจะล้นไปข้างหลังอย่างนี้นะครับก็มันมีคานเนาะวางไม่ได้นะ ก็งานติดตั้งก็จะเป็นเดิมๆแล้วก็มีไฟสีน้ำเงินนะนี่เซมแซมนิดๆหน่อยๆนะครับก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ฝากข้อความไว้ที่แฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะครับก็ ว่างผมจะเข้าไปตอบแต่สำหรับท่านที่ต้องการคำตอบที่รวดเร็วก็แนะนำให้ โทรนะครับ ก็เบอร์โทรจะอยู่ที่ด้าน มุมจอด้านขวามือนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับก็ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะช่องทางทาง YouTube ก็ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ